นะฮะ ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาเรียกสเต็ก
โอ
อีสาน้จะปิ้งซีด แต่ฝรั่งเขาจะกินกับพวกมันฝรั่งแล้วก็ถั่วลันเตาอะไรพวกเนี้ยโอ้ยหัวใจ
แล้วแล้วอีสานกินกับอะไรคะพี่
กินกับบีครับ จิ้มบี
สวัสดีค่ะพี่เบิ้ม
สวัสดีครับนี่คือข้าวเหนียวครับ การจกก็เรียกว่าจกนะฮะการจกข้าวเหนียวคือจกแล้วก็มามันเป็นตอนนะฮะ
อุ้ย ทำไมทำไมพี่เบิ้มจกข้าวเหนียวเป็นตอนได้พี่เบิ้มคนที่ไหนคะ
ผมคนนครครับนครพนมครับ
<laughs>
แล้วก็จกอย่างนี้ครับ อย่างเงี้ยนะ
อ๋อจำจำมาค่ะนี่จำเหรอ
ครับจ้ำอันนี้จ้ำอ่ะอันนี้จริงๆเราต้องมีปลาร้าด้วยนะครับ
อ๋อ
ถ้ามีปลาร้าเป็นตัวแล้ว บ๊อบนะ
อ๋อเบิ้มด้วย
ครับ
อ๋อพี่เบาคุณสวัสดีค่ะ
เอาผู้จัดการ ผู้จัดการ ไม่ต้องติ๊กหรอ
พี่ภูมิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนั้นผู้ใดเนาะนั่นน่ะผู้ใดน่ะ
แป้งค่ะ
แล้วสองคนนี้ล่ะคะ
กระเทยตายตอนไหนครับ
<laughs>
อ๋อ ห่อไม่เหรอ
ผมไม่ต้องห่อ